ตัวรถด้านหน้าดีไซน์ให้ดูทันสมัย ไฟหน้าเป็นเลดแบบปรับระดับได้มีไฟ Daytime Running Light ที่เด่นส่วนกระจังหน้าและกันชนออกแบบให้ดูแข็งแรงแต่ก็ผสมความหรูเล็กน้อย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวภายนอกตัวถังมีคิ้วตกแต่งข้างขยายช่วยให้ดูมีมิติ บันไดข้างอาจมีให้ในบางรุ่นเพื่อช่วยขึ้นลงสะดวก เมื่อเปิดประตูเข้าห้องโดยสารจะพบเบาะโดยสารถึง สาม แถวรวม เก้า ที่นั่งเบาะแถวกลางอาจเป็นแบบแยก หรือแบบติดแผงให้สามารถพับหรือเลื่อนเพื่อเข้าออกแถวหลังสุดได้สะดวก พื้นภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพดี มีจุดที่ให้สัมผัสนุ่มเช่นวัสดุชนิดนุ่มตามที่พักแขน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์และช่วยเหลือคนขับเบาะคนขับอาจปรับไฟฟ้าในบางรุ่น มีที่วางแขนทั้งแถวหน้าและที่พักแขนกลางในแถวสอง ระบบปรับอากาศภายในทำงานได้ดีมีช่องแอร์ให้ทุกแถวเพื่อกระจายความเย็นอย่างทั่วถึง พวงมาลัยปรับระดับได้ทั้งเอียงและระยะใกล้ห่าง มีหน้าจอกลางสำหรับระบบ Infotainment ขนาดประมาณ เจ็ดถึงเก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto บางรุ่นอาจมีระบบชาร์จไร้สายมีลำโพงคุณภาพเสียงดีหอลายจุดทั้งแถวหน้าและแถวหลังรวมถึงพอร์ต ยู เอส บี โอ สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ในเรื่องเครื่องยนต์รถรุ่นที่ออกในไทยปี สองพันยี่สิบหก ได้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาดประมาณ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ร่วมกับระบบอัดอากาศเทอร์โบให้แรงบิดสูงเหมาะกับการบรรทุกผู้โดยสารเต็ม หรือเมื่อขึ้นทางลาดชันหรือเดินทางไกล มีให้เลือกทั้งระบบเกียร์อัตโนมัติและอาจมีเกียร์แมนนวลในบางรุ่น ขับเคลื่อน สอง ล้อเป็นหลักแต่ในรุ่นสูงอาจมีตัวเลือกขับเคลื่อน สี่ ล้อ หรือระบบช่วยขับบนพื้นลื่นเพื่อเพิ่มสมรรถนะ แชสซีและช่วงล่างออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักผู้โดยสารเต็ม มีระบบกันสะเทือนที่ให้ความนุ่มนวลเมื่อขับผ่านถนนขรุขระและไม่เสียสมดุลเมื่อโค้ง ความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถค่อนข้างดี ช่วงล้อกว้างพอสมควรช่วยให้ตัวรถทรงตัวได้มั่นคงในความเร็ว ประตูกระจกด้านหลังที่สามารถเปิดรับลมได้ และกระจกหลังที่มองเห็นชัดเจนมีระบบช่วยถอยหลังหรือมีกล้องมองหลัง รวมถึงเซ็นเซอร์จอดรถหลังช่วยเวลาเข้าจอดในพื้นที่แคบ ด้านความปลอดภัยมีให้หอลายจุดถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งทั้งคนขับและผู้โดยสาร ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน Brake Assist ระบบควบคุมเสถียรภาพ Vehicle Stability Control และระบบป้องกันการลื่นไถล Traction Control บางรุ่นยังมีระบบช่วยขึ้นทางชัน Hill Start Assist และระบบช่วยลงทางลาดชัน Hill Descent Control เพื่อความมั่นใจเมื่อขับในพื้นที่ที่เอียง ระบบเตือนจุดอับสายตา Side Blind Spot Warning ระบบเตือนเมื่อมีรถข้ามทางด้านหลัง Rear Cross Traffic Alert ในขณะถอยหลังอาจมีมาให้ ในแง่ของความจุและขนาดตัวรถความยาวประมาณกลางถึงใหญ่พอให้พื้นที่ภายในกว้าง ที่วางขากว้างขึ้นแถวกลางและแถวหลังมีพื้นที่สำหรับศีรษะและเข่าสูงพอสมควร พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเมื่อพับแถวหลังลงสามารถใช้งานได้หลายแบบทั้งบรรทุกสัมภาระขนาดกลางถึงใหญ่ ถังน้ำมันความจุปานกลางใหญ่เพื่อรองรับการเดินทางไกล แบตเตอรี่และอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ มีความทันสมัยพึงพอใจ การใช้งานจริงเมื่อนั่งเต็ม เก้า คนรถอาจมีโอกาสรู้สึกว่าช่วงออกตัวช้าลงบ้าง และความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงย่อมสูงขึ้นตามน้ำหนัก แต่เมื่อใช้ความเร็วคงที่บนทางไฮเวย์กลับทำได้ดี อัตราเร่งไม่กระชากแต่ต่อเนื่องเครื่องยนต์แรงบิดดีช่วยให้ขึ้นทางลาดชันหรือไต่ทางได้โอเค เบรกตอบสนองได้ดี และมั่นใจมีเสียงรบกวนภายนอกเมื่อวิ่งเร็วสูงเข้ามาระดับหนึ่ง แต่การเก็บเสียงภายในคิดว่าทำได้ดีตามมาตรฐานรถกลุ่มนี้ สำหรับระบบขับขี่ช่วยเหลือผู้ใช้ อย่างระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Autonomous Emergency Braking ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Keeping Assist Adaptive Cruise Control ทั้งหมดถ้ามีในรุ่นสูงจะช่วยให้การขับทางไกลลดความเหนื่อยล้าได้มากขึ้น แต่ถ้ารุ่นล่างอาจให้ฟีเจอร์พื้นฐานก่อน ระบบกล้องมองรอบคันหรือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในบางรุ่นให้มุมมองที่ช่วยในการเข้าจอดและหลบสิ่งกีดขวางต่างๆ รอบตัวรถ ในเรื่องความสะดวกสบายเพิ่มเติม มีระบบเปิดประตูอัตโนมัติหรือ Push Start บางรุ่นมีที่วางแก้วน้ำหอลายจุดช่องเก็บของเล็กใหญ่เพียงพอวัสดุในห้องโดยสารตกแต่งด้วยหนังหรือวัสดุสังเคราะห์คุณภาพดี บางจุดมีการเดินตะเข็บเพื่อความหรู บรรยากาศภายในให้ความรู้สึกอิ่มเอม ไม่อึดอัดแม้เมื่อนั่งเต็มทั้งแสงในภายในและหลังคาทรงสูงช่วยให้รู้สึกโล่งโปร่ง สรุปแล้วรุ่น Isuzu เก้า ที่นั่งปี สองพันยี่สิบหก เหมาะมากกับผู้ที่ต้องการรถที่บรรทุกคนได้เยอะ มีความปลอดภัยสูงมีฟีเจอร์สะดวกสบายเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวันและการเดินทางไกล ถ้าคุณเลือกรุ่นที่ออปชั่นสูงคุณจะได้ทั้งเครื่องยนต์แรงระบบขับขี่ช่วยเหลือผู้ใช้ฟีเจอร์ภายในและภายนอกครบครันถึงแม้ว่าราคาจะสูงขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นพื้นฐาน แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมาเป็นความคุ้มค่าในด้านประสิทธิภาพ ความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ถ้าคุณอยากได้รุ่นที่ให้ความหรูหรือให้สัมผัสพิเศษ ให้ดูรุ่น อาร์ เอส หรือรุ่นท็อปที่มีเบาะหนังฟีเจอร์กล้องรอบคันระบบขับอัตโนมัติบางส่วนและออปชั่นความปลอดภัยครบครัน Isuzu ปี สองพันยี่สิบหก รุ่น เก้า ที่นั่งจึงเป็นตัวเลือกที่แข็งแรง ทนทานและตอบโจทย์ครอบครัว อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามช่อง Auto Thai Garage เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆฟีเจอร์ใหม่ๆและข่าววงการรถยนต์ก่อนใครขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ